สรุปความคล้ายไปกับคณิตพี่ถา EP 6 ครับ ในตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่เทคนิคช่วยเหลือนะครับ แล้วก็มาฝึกเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งตัวอย่างสำหรับการที่เราจะต้องวาดรูปแยกกันนะ ในตัวอย่างที่ 2 ครับ จงหาค่า x จากสามเหลี่ยมหน้าตาคล้ายๆ ซ้อนๆกันแบบนี้ครับ ถามว่าเราจะหา x จากไหนเนี่ยสำหรับบทนี้ก็น่าจะพอเดาทางได้อยู่ว่ามันคล้ายกัน เพียงแต่ว่าพี่ถายืนยันตรงนี้เราจะทำงานกับความคล้ายได้สำคัญมากๆต้องยืนยันจริงๆว่ามันคล้ายกัน ไม่ใช่ว่าเราคิดไปเอง แล้วในความคล้ายตรงนี้นะครับ ถ้าจะยืนยันเนี่ยเราเห็นสามเหลี่ยมรูปเล็กกับสามเหลี่ยมชิ้นใหญ่เนี่ยเท่ากันแค่มุมเดียวคือมุมฉากที่ให้มา แต่รูปเวลามันซ้อนกันเนี่ยโอกาสเกิดมุมร่วมมันสูงมาก เพราะว่ามันซ้อนกันไง มันต้องมีอะไรร่วมกันแหละว่าไม่ด้านร่วมก็มุมร่วมแหละ อย่างอันนี้ก็เห็นชัดๆว่ามันมีมุม P ร่วมกัน แล้วก็ในรูปชิ้นเล็ก PAB มีคู่ฟ้าเหลือง ในรูปชิ้นใหญ่ PQR มีคู่ฟ้าเหลือง เท่ากัน 2 มุม มุมที่เหลือจะถูกบังคับให้เท่ากันด้วย ซึ่งมุมที่เหลือเนี่ยก็จะเหลือมุม A ครับกับมุม R นั่นเอง ก็ยืนยันตรงนี้นะครับว่าสามเหลี่ยม PQR คล้ายกับสามเหลี่ยม PAB จริงๆครับแล้วก็ในโจทย์นี้ใครชำนาญขนาดไม่ต้องวาดรูปแยกก็ยินดีด้วย แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ชำนาญวาดรูปแยกได้เลย และย้ำอีกทีนะ เห็นแบบไหนวาดแบบนั้นครับ อย่างเช่น รูปใหญ่สุด PQR อันนี้เห็นชัดเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากที่หน้าตาปกติเป็นด้านแนวนอนด้านแนวตั้งธรรมดาเลย อันนี้วาดง่าย อย่างมุม P นะครับเป็นสีเหลืองก็ใส่สัญลักษณ์มาให้เรียบร้อย มุม Q เป็นมุมฉากและมุม R ข้างบนเป็นสีเขียว2ขีดก็ใส่สัญลักษณ์มาให้เรียบร้อยแล้วก็ดูด้านด้วยนะครับว่ารู้อันไหนบ้างอย่างเช่น ตัวนี้พี่ถารู้ด้าน RQ เป็น x ก็ใส่ x ลงมาก่อน แล้วก็รู้ด้าน PQ ตรงนี้ 10 ตรงนี้ 10 PQ รวมกันก็จะเป็น 20 ส่วน PR เนี่ยตอนนี้บ่รู้อะไรเลยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับกับอีกคนนึงครับที่พี่ถามมองเห็นเนี่ยก็คือ PAB แล้วก็อันเนี้ยมันดูจะพลิกๆตะแคงถูกไหมก็ช่างมัน มันจะพลิกมันจะตะแคงก็วาดมันทั้งๆอย่างนั้นแหละ ก็คือมุม P สีเหลืองใส่มุมมา มุม A สีเขียวใส่2ขีดมา แล้วก็มุม B boy มุมฉากใส่อันนี้มา เห็นแบบไหนวาดแบบนั้น รู้ตัวไหนใส่เพิ่มได้ก็ใส่เช่น ด้าน AB เป็น 6 ด้าน PA เป็น 10แต่สิ่งที่ต้องเพิ่มหน่อยนึงคือ ในโจทย์ตัวอย่างที่2เนี่ยเห็นชัดๆว่ามันคือสามเหลี่ยมมุมฉาก ปกติแล้วสามเหลี่ยมมุมฉากเห็นแล้วไม่ควรปล่อยผ่าน อย่างน้อย1อาวุธ1เครื่องมือ1ตัวเลือกในการแก้ปัญหาอย่างปีทาโกรัสต้องมีในหัว ถ้าคุณเห็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วไม่มีคำว่าปีทาโกรัสมีในหัวเลยแปลว่าคุณเรียนมาได้ในจัดระบบความคิดการแก้ปัญหาแย่มากทางคณิตศาสตร์นะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็หวังว่าจะมีเรื่องปีทาโกรัสในหัวนะครับ โดยเฉพาะรู้2ด้านย่อมหา1ด้านได้เสมอ ตรงนี้พี่ถาขอปีทาโกรัสเร็วๆ ด้านนี้ก็จะได้เป็น square root 10กำลัง2ลบ6กำลัง2หรือถ้าใครแม่นๆ3 4 5 2 เท่าก็6 8 10 ได้เลยนะครับ ตรงจุดนี้บอกก่อนพี่ถาใช้ปีทาโกรัสแต่ทำเร็ว ใครไม่แม่นพีทาโกรัสสามารถไปดูคลิปสรุปบนYouTube ได้ เพราะว่ามันก็จะมีเรื่อง พีทาโกรัสในแง่ของการใช้งานเทคนิคการใช้งานที่ใช้จริงๆจังๆอยู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะแต่คราวนี้เนี่ย ในสามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้เราหาทั้งหมดครบถ้วนตรงนี้ได้ก็ไม่ยากแล้วบอกว่าโดยเฉพาะวาดรูปแยกเนี่ยอยากหาน้อง x มันก็ต้องเริ่มที่คนนี้เท่านั้นแหละนะครับแล้วน้อง x ของเราเนี่ยคือคู่เขียวฟ้าคู่ฟ้าเขียวถูกไหมคู่ฟ้าเขียวรูปใหญ่จับคู่กับคู่ฟ้าเขียวรูปเล็กครับหนีไม่พ้นเลข 6 นั่นเองครับและเมื่อเราเริ่ม x ที่รูปใหญ่ครับผมก็จะเห็นว่าตัวนี้มีเลข 20 ถูกไหมงั้นเลข 20 ตัวนี้คือคู่เหลืองฟ้าคู่ฟ้าเหลืองของเราถูกไหมงั้นคู่เหลืองฟ้าตรงนี้ครับสำหรับรูปเล็กเนี่ยมันก็คือเลข 8 ที่ว่าใส่คู่สัญลักษณ์มุมเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับผมที่เหลือคูณไขว้ขึ้นมานะครับผมเราก็จะได้ x เดียวเนี่ยเป็น 20คูณ6ส่วน8ครับแล้วก็เอาแม่4ตัดข้างบนได้ 5 4 ตัดข้างล่างได้ 2 2 ตัด 6 ตัวนี้ได้ 3 5คูณ3ได้เลข 15 โทษทีนะไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งเลขมาภาษาอะไรเลขวนๆนะครับผมอ่ะแต่คำตอบข้อนี้ก็คือ 15 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในรูปซ้อนเนี่ยสำหรับมือใหม่หัดขับที่จำเป็นต้องวาดรูปแยกพี่ถาแนะนำจริงว่าวาดรูปแยกและเห็นแบบไหนวาดแบบนั้นแม่งดีที่สุดในมุมพี่ถานะเห็นแบบไหนวาดแบบนั้นดีสุดไม่ต้องหมุนต้องพลิกให้เสียเวลาเพราะถ้าถึงขั้นจินตนาการหมุนพลิกให้มันถูกต้องได้ไม่ต้องวาดรูปแยกค่ะทำทั้งที่มันซ้อนได้เลยค่ะเอ้ยอันนี้บอกก่อนเลยนะจริงๆความคล้ายเป็นหนึ่งในคลิปสรุปที่พี่ถาคิดว่าพี่ถาไม่ได้อยากทำมันมากมายเลยนะเพราะว่าตัวมันในแง่เอาไปใช้งานมันก็ใช้ระดับเบื้องต้นพวกนอนเล็กจับคู่นอนใหญ่ตั้งเล็กจับคู่ตั้งใหญ่เฉียงเล็กจับคู่เฉียงใหญ่ในการแก้โจทย์ฟิสิกส์บางอย่างโจทย์วิทย์คำนวณบางอย่างมันใช้แค่นั้นด้วยแต่สาเหตุที่ทำคลิปสรุปความคล้ายขึ้นมาเพื่อประเด็นนี้เลยนะพี่ถาอยากแบบเว้ยถ้าเกิดอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นกระแสมันเป็นแบบเอ้ยมีคนเห็นด้วยกับกูเยอะๆว่าเวลาวาดรูปแยกเนี่ยไม่ต้องหมุนต้องพลิกหรอกเสียเวลานี่แหละที่นี่คือสิ่งที่อยากทำเว้ย <laughs> เหตุผลเนี่ยคือ อยากอันนี้ไม่ใช่อะไรหรอกวันหนึ่งเผื่อเรามีโอกาสได้เรียนในคอร์สแข่งขันน่ะอย่างน้อยเราจะได้เป็นคนคิดพูดจาภาษาเดียวกันเว้ย <laughs> แค่นี้เลยนะครับผมเหตุผลในการมีความคล้ายในคลิปสรุปนะบอกตรงๆตรงนี้นี่คือเหตุผลนึกไม่น่าเชื่อนะแต่คิดอย่างนี้จริงๆนะครับผมเพราะนั้นก่อนจบตรงนี้ยังไงก็ฝากคอร์สออนไลน์ตรงนี้ไว้สักนิดนึงนะครับผม11บทเรียนตามหลักสูตรสสวทนะครับสนใจยังไงก็สามารถอินบ็อกซ์มาที่แฟนเพจคณิตพี่ถาหรือ LINE @classpthaได้เลยนะครับสำหรับเรื่องราวของความคล้ายทั้งหมดที่พี่ถาให้ไปตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะอาจจะขาดนิดขาดหน่อยก็คือการเอาความคล้ายไปแก้ปัญหาจริงๆซึ่งพวกนั้นมักจะเจอในโจทย์ปัญหาก็ฝากให้คุณครูที่โรงเรียนสอนละกันหูตั้งหลักตั้งฐานความคิดความเข้าใจให้ขนาดนี้แล้วแม่งเป็นสินแร่ชั้นดีแล้วถ้าครูยังพัฒนาพวกเองต่อไม่ได้เนี่ยครูเขาก็มีปัญหาด้านการสอนแล้วว่ะยังไงฝากให้ครูไปจัดการบ้างนะครับผมหรือก็อย่างที่บอกถ้าเกิดใครอยากให้พี่ถาช่วยฝึกฝนการแก้ปัญหาไม่ใช่แค่มีความรู้คณิตกับทำเป็นนิดหน่อยเหมือนพวกคลิปสรุปพวกนี้ก็เจอกันในคอร์สออนไลน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนครับ ไว้เจอกันในโอกาสถัดไปของคลิปสรุปชุดอื่นๆครับ อย่าลืมนะฮะ คิดถึงคณิตคิดถึงพี่ถาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับ บ๊ายบายครับ